อ่าวันนี้มาเที่ยววัดถ้ำวิสุทธารามครับ อ่าวัดถ้ำวิสุทธารามทาง ทางมาทงละเมืองครับทางนี้ครับ อ่าทางทงละเมืองทางทางตะเกียนนะ อ่าครับมาเที่ยวเบิ่งพายใหญ่ครับ เที่ยวเบิ่งพายใหญ่ครับ มาเที่ยวได้ครับสวยงามทางเขาครับ ปลูกทั่วแตงเต็มนะครับเลย ชมได้ครับ ทางบรรทงละเมืองครับโขงเจียมโขงเจียมเอ้ยเอ้ย โขงเจียม อุบลราชธานี นะครับ ครับว่า อ่า อ๋อกราบมาไหว้ได้ครับผม ไก่สมบูรณ์นะครับมันเฮ็ดขึ้น นะครับ ครับ รถมาเที่ยวครับ นักท่องเที่ยวก็มีหลาย มาเที่ยวเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวสิลงไปเบิ่ง ฮะลงไปเบิ่งข้างล่างเออเบิ่ง
สวัสดีค่ะทุกคน
โอ้ อ่าเดี๋ยวพาเบิ่งครับอ่า เป็นไงครับ อ่าครับ ครับผม เฮ็ด ครับ ปลูกฟอกแตงหน่วยครับ มันมาก มาส่งครับทางในสวย เป็นรูปละอาสวยงามไป ใกล้เลยครับ โอ้ใหญ่โตครับหัวล้าน ครับผม เข้ามาข้างในครับ ร่มรื่นครับผม ร่มรื่น นอนครับผม ครับผม นี่ท่านสมบูรณ์ครับยังสิมีการก่อสร้างเพิ่มเติมอีกอยู่นี่ วัดถ้ำวิสุทธารามนะครับ อยู่ทางเอ่อ พงน้ำเมืองครับพงน้ำเมืองพงน้ำเมืองครับ ทางไปธนาคารธนเกียรติ โขงเจียม เขตโขงเจียม ก็อยู่ใกล้ๆครับน้ำตก เอ่ออยู่ใกล้ๆอยู่ติดกันใกล้ๆกับน้ำตกแสงจันทร์นะครับด้วย ออกจากตกตกแสงจันทร์ก็มานี่ก็ได้เด้อมานี่ก่อน ค่อยไปน้ำตกแสงจันทร์ก็ได้ครับ อ่า นี่มาถ่ายรูปอะไรหยังกัน เบิ่งครับ อ่าครับ อ่า แล้วบ่ได้เข้าไปในวัดครับในวัด แต่ในวัดเพิ่นในหม้องวัดเพิ่นเด้อมันมีก็ปกติ ที่เคยเคยเข้าไปแต่แต่ก่อนนั่น สิมี รูพญานาคครับรูถ้ำพญานาคครับ อ่าแต่ว่า ถ้ำพญานาคครับ นี่ครับในวัดครับ อืม อ่า เดี๋ยวกลับแล้วครับมัน <laughs> แวะมาเบิ่งครับ อ๋อ ผม